นานแล้วนะคะ ไลฟ์สดทักทายเปิดการมองเห็นค่ะเนาะ ตอนนี้ขณะนี้ก็มาธุระนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวธรรมชาติกลับบ้านนะคะ อืม หลายวันแล้วนะคะ ก็หลายวันแล้วเนาะไม่ได้ไลฟ์นะคะ อ้าว ช่วงนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เวลาสิบหกนาฬิกากับสิบแปดนาทีนะคะ สี่โมงเย็นกับสิบแปดนาทีนะคะ อ้า จะมีผู้ใดมองเห็นบ่เนาะ ไลฟ์สด เปิดการมองเห็น โอ้โห หลายวันไม่ได้ไลฟ์นะคะ ก็จำกันได้บ่สรัญญาเด้อ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ท้องฟ้าสวยนั่นแหละถึงไลฟ์นะ เออ ลืมใส่อะไรเนาะบาทนี้เนาะ ไลฟ์สดทักทายเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ เห็นอกเห็นใจ อ่า มาแล้วมาแล้ว ยินดีต้อนรับสามท่านแรกนะคะ เห็นท้องฟ้าสวยนะคะ ก็เลยไลฟ์ทักทายนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะลืมกันนะคะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ อ่า อาทิตย์กว่าแล้ว ชมเมืองรู้เหลียวนิดนึงเนาะ เอาขับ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  ไลฟ์ไม่นานนะคะ อ่าขอบพระคุณ หนึ่งไลค์นะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ โอ้มี ตอรอมีตำรวจด้วย ตำรวจตรวจ อืม ตำรวจตรวจ ไลฟ์สดเปิดการมองเห็นนะคะ โชว์เมือง ชมโอ้ท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ อากาศก็ลบสององศาเองนะคะอุ้ยท้องฟ้าสวยงามขนาดเนาะ มวนมวนมวนมาเร็วมาเร็วค่ะ มวนมวนมวนเนาะ สิบเก้าท่านมาแล้วมาแล้ว ยี่สิบ อุ้ยมวนมวนมวน สวยงามสวยงามเดี๋ยว โชว์ แป๊บหนึ่ง ดูเรือสวีเดนอากาศ ลบสององศาเองนะคะวันนี้ ขณะนี้ก็ สี่โมงเย็นกับยี่สิบสองนาทีนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดนแหละ หิมะยังเต็มอยู่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพา ไปชม ขับไปชมธรรมชาติแป๊บหนึ่งนะ และเข้ามาทักทายได้นะคะ โอ้ ขอบพระคุณสามไลค์ค่ะ ไปไปต่อต่อต่อ ลื่นมากเลยนะคะ ถนนลื่นนะ ออกตัวเร็วไม่ได้นะคะ ทักทายนะคะ ทักทาย love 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 คิดถึงคิดถึงนะคะ ยี่สิบห้าท่าน สาม สามไลค์สาม love โอ้ย หัวใจรัวรัว หัวใจรัวรัว หัวใจรัวรัวมาแล้วมาแล้ว อ๋อ สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ ตัวหนังสือเล็ก อ๋อ พงศักดิ์ชลศิลป์หนาวไหมจ๊ะ อ๋อ ลบ วันนี้ลบสององศาค่ะ ขณะนี้นะคะ อ่า อ่า ลบสองค่ะ สององศานะคะ ติดลบ ได้ยินบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ย หัวใจรัวๆ ขอบคุณ ขอบคุณ เดี๋ยวให้โชว์ โชว์ เอ่อ เมืองรู้เหลียวนิดนึงเนาะ อากาศสวยๆอย่างนี้นะคะ ท้องฟ้าโปร่งๆ ทักทายค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ สี่เลิฟ สี่ไลค์ ห้าไลค์ ห้าเลิฟ ห้าไลค์ เอาไปนี่ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ สรัญญา อ่านไม่เห็นนะ เพราะว่าขับรถด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวตอบนะคะ อ๋อ สวีเดนค่ะ ภาคเหนือของสวีเดนนะคะ ภาคเหนือสวีเดน อืม ขึ้นไลฟ์ทักทายแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ เห็นท้องฟ้าสวยๆนะคะ ช่วงนี้สวีเดนก็เริ่มจะ เอ่อ ส- สว่างแล้วนะคะ เริ่มสว่างเร็วเนาะ ตะวันก็ตกดินช้าแล้วนะคะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าขับรถเนาะ เดี๋ยว จะไปทิ่มตูดชาวบ้านเขานะคะ ขอบพระคุณ ที่อุตส่าห์ ห้า ห้าไลค์เนาะ รถเยอะอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ เขาทำทางนะคะ รถก็เลยเหมือนจะเยอะหน่อยเนาะ ก็จะทักทายนะคะ เปิดการมองเห็นนี่แหละเนาะ โอ้ อ้าว เขาไปไหน เออ สวัสดีนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี ติดไฟแดงนะ ติดไฟแดงนะคะ แป๊บนึง ที่ไหน ยี่ ยี่ ที่นี่ ที่ไทย อ๋อ ที่ไทย ยี่สิบสองจุดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง สี่ทุ่ม สี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ อ่า ขับรถ อ๋อ ผู้ใดเนาะ ผาแดง ผาแดงนางไอ้ อ๋อ ค่ะ ผาแดงนางไอ้ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณ แป๊บหนึ่งเนาะ เขา เดี๋ยวเขาจะว่าสรัญญาคุยกับผู้ใด <laughs> คุย what is what is it อ๋อ is อ๋อ แล้ว อ๋อ แล้วจะไป อ๋อ นู่น อ๋อ มันไปเลี้ยวนู่น อ๋อ โอเค เพราะว่าเขาทำถนนนะคะ ทางครั้งแรก ก็เลยมันเป็นแปลกๆนิดนึงนะ ต้องใช้ เดี๋ยวจิต อ่า รถเยอะอยู่นะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่า เห็น เห็นหิมะไหมคะ เต็มเลย <laughs> เออ เห็นหิมะบ่ หิมะ โอ้โห โอ้ ตายแล้ว โอ้ พังเลย โอ้โห มันหมดได้ไงเนี่ย โอ้ย อะไร พังเร็วจังเลย เพิ่งซื้อมาเมื่อนี้นี่เอง แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย ตายแล้ว สรัญญาตกใจหมด